ครับก็เรียน เรียนประธานคณะกรรมการ การตำรวจ และสภาผู้แทนราษฎรนะครับแล้วก็ท่าน ผู้สื่อข่าวนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนนะครับ วันนี้ผมในฐานะ ผู้ที่จะมาร้องขอความเป็นธรรมนะครับกับ คณะ กรรมคณะอะไรกรรมการกรรมาธิการการตำรวจนะครับ ก็ จริงๆเราเราร้องไปที่ท่านภูมิธรรมแล้วนะครับแต่ตรงนี้เราก็ถือว่าเป็นเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะขับเคลื่อนขบวนการ ของตำรวจนะครับให้ขับเคลื่อนไปข้างหน้าไปในแนวทางที่ ถูกต้องชอบธรรมนะครับ มามาวันนี้นะครับไม่ได้มีเจตนาที่จะ มาสร้างความแตกแยกในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับแต่เรามองว่า เราน่าจะเป็นตัวแทนของ ผู้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ต่างๆอีกหลายๆคนนะครับ ในการที่ถูกริบรอนสิทธิ์นะครับไม่ได้มาร้องด้วยตัวเอง แต่มาร้องเพื่อให้ คณะกรรมการกตล.นะครับต้องกลับ ไปทบทวนแนวความคิดวิธีการคิด การปฏิบัตินะครับ เรายอมรับว่าเมื่อก่อนในช่วงการปฏิวัติ มันมี มันไม่มีพรบตำรวจนะครับ มันมันเกิดการความเลื่อมเลื่อมล้ำต่ำสูงในการพิจารณาต่างๆการจะทำอะไรเนี่ยมันก็สามารถทำได้ด้วยดุลยพินิจ แต่เมื่อมีพรบตำรวจแล้วนะครับมันก็ต้องกลับเข้ามาสู่หมวดของ การดำเนินการตามกฎหมายพรบตำรวจ สองห้าหกห้า นะครับ เพื่อความเป็นธรรมนะครับพรบอันนี้มัน ร่วมกันพิจารณาโดยมีคุณตั้นด้วย ร่วมอยู่ด้วยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็เพื่อ ยกระดับมาตรฐาน การ พิจารณา ใน แง่ต่างๆที่จะ เป็นคุณเป็นธรรม กับคนที่ทำงานโดยตรง เมื่อก่อนเนี้ยมันใช้ระบบอุปถัมภ์กันแต่เมื่อพรบฉบับนี้ มันมีจุดมุ่งหมายมีเจตนารมณ์ในการที่จะ แบ่ง เขาเรียกว่าแบ่งส่วนในในส่วนของผู้ที่มีคุณสมบัติอาวุโส ไว้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยให้คิดอาวุโสบวกความรู้ความสามารถก็คือ เจตนารมณ์เนี่ยต้องการที่จะให้คนทำงาน นะครับได้รับ ขวัญและกำลังใจในการที่จะมาพิจารณาในเรื่องของความรู้ความสามารถ มันเป็นประโยชน์ต่อภาพรวมของสภาแห่งชาตินะครับ การที่ มีกฎเกณฑ์กติกาและมาแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ปฏิบัติ หรือเราเลือกปฏิบัติ แล้วผลสำลิดออกมาเนี่ยมันบ่งบอกถึง การที่ไปใช้ดุลพินิจ มันอาจจะเป็นการ ฝ่าฝืนกฎหมาย นะครับ ผมในฐานะ ที่ดูแลงานทุจริต นะครับเคยเป็นผู้บังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและผู้รับผิดชอบ แล้วก็ดูแลงานทุจริตอย่างต่อเนื่อง ผมมองว่าการกระทำ ที่เกิดขึ้น มันหมิ่นเหม่ต่อข้อกฎหมาย นะครับ ถ้าไปพิจารณาถึงผลลัพธ์ที่มันได้ออกมา การยื่นออกมาเนี่ยเรารู้แล้วว่าผลลัพธ์เนี่ย มันได้กับคนใกล้ตัวผู้มีอำนาจ แล้วก็ไม่มีผลผลการปฏิบัติอย่างแท้จริง เรารู้เราเห็นเพราะว่าเราทำงาน ด้วยกัน มาเรารู้ว่าใครเป็นยังไงใครขาวใครขาวใครเทาใครดำ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ สภาผู้แทนราษฎรนี้คณะกรรมการนี้จะทำได้คือการให้ความเป็นธรรมกับทุกคนทุกภาคส่วน ด้วยความเสมอภาค การ เจตนารมณ์ของกฎหมายเนี่ยต้องการที่จะเห็นคน ตำรวจเนี่ย ตั้งใจทำงานให้พี่น้องประชาชน ได้รับ ความยุติธรรม ได้รับสิ่งที่ ผู้บัญชา ด้านบนเนี่ยได้มอบให้กับตำรวจแล้วก็มอบให้ประชาชน ถ้า ยังกลับเป็นระบบอุปถัมภ์แม้พรบมีการประกาศใช้แล้ว มันจะทำมาถึงความเสื่อม เพราะทุกคนมองแล้วว่าพรบฉบับนี้ ต้องมีการบังคับใช้แล้วก็เดินไปในทางที่ถูกต้อง แต่การที่มีการชะลอคำสั่งพรบฉบับนี้ แล้วไม่เอาผลการปฏิบัติงานมามาใช้เนี่ย มันจะทำให้ตำรวจเสียขวัญและกำลังใจ ในการที่จะปฏิบัติหน้าที่ ก็จะอยู่ไปแบบเช้าชามเย็นชามนะครับมีพี่มีเพื่อนมีน้องหลายคน ที่เข้ามาพบ แล้วบอกว่า ถ้า ยกตัวอย่างอย่างพี่นพสิน อย่างพี่วิวัฒน์คำชำนาญ อย่างพี่โอนะครับที่อะไรนะพี่ธินกรลังมาศ และอีกหลายคนเนี่ยที่มีฝีไม้ลายมือเนี่ย ยังไม่รับการแต่งตั้ง นะครับ แล้ว น้องๆที่กำลังจะโตขึ้น ในวันข้างหน้าซึ่งเป็นดาวรุ่งพวกนี้นะครับ จะทำไปทำไมในเมื่อเขาไม่พิจารณาเรื่องผลงานความรู้ความสามารถ นะครับมันส่งผลถึงการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ ถ้าเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้ความเป็นธรรมไม่ต้องกลัวหรอกครับประชาชนก็จะไม่ได้ นะครับ งั้นหลักการ ความเป็นธรรมมันต้องมาจากข้างบนก่อน แล้วก็มาสู่ข้างล่าง เพราะฉะนั้นผมเนี่ยมาวันนี้ นะครับอยากจะมาแก้ไของค์กรตัวเองด้วย นะครับไม่ใช่ ยืนยันนะครับไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ถ้าผมไม่ลงชื่อในที่ร้องมันจะเป็นบัตรสนเท่ผม มาเป็นตัวแทนของ พี่ๆน้องๆอีกหลายคน เพื่อสะท้อนไปถึงคณะกรรมการกตล.ให้ไปวิเคราะห์พิจารณา ให้เป็นตาม กฎหมายพรบที่กำหนดไว้ นะครับไม่ได้หวังมาสร้างความเสียหาย ไม่ได้หวังมาป่วน นะครับยืนยันว่าไม่ไม่ได้ไม่เป็นไร ก็ว่าไปตามขอให้คณะกรรมการกตล.ให้ความเป็นธรรมกับทุกทุกคนทุกภาคส่วนนะครับ เสมอเหมือนกันนะครับ ก็ คงเอาเท่านี้ดีกว่าเพราะว่ารายละเอียดผมได้พูดไปเยอะแล้วแล้วก็ รายการทีวีก็หลายช่องแล้วนะครับวันนี้ก็ ก็ต้องขอให้คณะกรรมการการตำรวจนะครับนำเรื่องนี้ไปพิจารณาแล้วก็ ผลักดันพรบอันนี้ให้มาบังคับใช้อย่างจริงจังนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการประเมินความรู้ความสามารถนะครับมันเป็นการกรอกคะแนน การที่ ระงับเรื่อง ประเมินความรู้ความสามารถเนี่ยแล้วไปใช้ ระบบใช้ดุลพินิจเนี่ยมันก็คือกลับไปสู่ระบบเก่าเพราะฉะนั้นอยากให้ผลักดัน พรบฉบับนี้ขึ้นมา เป็น เป็นเหมือนเป็นเป็นเครื่องการันตีให้กับ เจ้าหน้าที่ ทั่วประเทศที่ถูกริบรอนสิทธิ์นะครับให้ได้รับสิทธิ์เพื่อขวัญและกำลังใจ ให้กับการทำงาน ให้มาแข่งกันเรื่องการทำงานแข่งกันทำความดีให้กับพี่น้องประชาชน นะครับใครที่เทาๆดำๆก็ ต้องมีการพิจารณานะครับว่าไม่ควรหรืออะไรยังไงมันมีหลักเกณฑ์มันมี หลายอย่างนะครับที่ที่เป็นการพิจารณาก็ขอ ขอขอให้คณะกรรมการการตำรวจ ช่วยดูเรื่องนี้ด้วยนะครับ